ซากุระขาวนะคะ cherry blossom นะคะ white cherry blossom นะคะ มาชมกันนะคะ มาชมกันนะคะ หัวหัวฟูเลยนะคะสปริงนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาชมกันนะคะ ไปนะคะ มาชมกัน เนาะนะคะ มามามา นี่นะคะ พามาชมนะคะ สวยไหมคะ สวยนะคะ นี่นะนะคะ เนาะ นี่นะนี่นะคะ ข้างทางนี้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ จะ6 โมงแล้วนะคะ ลม เนาะ10 องศานะคะ มาชมกันนะคะมา ลมพัดหนาวนะคะ ไปชมใกล้ๆเลยนะว่าเป็นยังไงนะคะ ดอกซากุระนะคะนี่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  นี่นะคะ เห็นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใครยังไม่เคยเห็น ดอกซากุระขาวนะคะ นี่นะ cherry blossom สวยนะคะ มาไปดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ นะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ สวยนะคะ สวยเลยนะคะ โอ้ยมือไม้สั่นลมนะคะ เออ สวยงามเลยนะคะ